คลิปนี้จะพาไปแช่ออนเซ็นนอนเรียวกัง ทานอาหารและพักผ่อนสไตล์ญี่ปุ่น ที่ Ryokan Yamahoshi อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คืนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพักกันที่ Ryokan Yamahoshi นะคะ เป็นที่พักเรียวกังสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น welcome drink ของที่นี่นะคะ เป็นชาใบมิ้นท์นะคะ ก็จะมีความหอมนะ แต่ว่าร้อนมากเลยตอนนี้ อันนี้นะคะทางที่พักเขาก็จะมีชุดยูกาตะนะคะ แล้วก็ชุดกิโมโนนะคะ แบบเบาๆนะคะ ไว้ให้ใส่ถ่ายรูปกันด้วย นี่มีแบบ น่ารักนะ นี่ชุดยูกาตะก็แบบว่ามีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มาเข้าพัก อันนี้จุดที่ตัวเองจะพาเราไปดูนี่คือเป็นโซนไหนนะคะ
เป็นออนเซ็นค่ะ
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ
มันจะเป็นเหมือนศาลเจ้า
อ๋อ มีตกแต่ง เป็นแบบศาลเจ้าอะไรอย่างนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปออนเซ็นนะคะ จะเป็นออนเซ็นที่แบบว่าเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวนะคะ แบบว่า 180 องศาเลยนะคะ นี่ข้างหลังเราก็วิวแล้วนะ ดอยหลวงเชียงดาว
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อออนเซ็น
นี่บ่อออนเซ็นของเรานะคะ เดี๋ยวค่อยมาแช่กัน ภายในนะคะก็จะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องนวดนะคะ แล้วก็อาบน้ำที่นี่ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบนั่งอาบนะคะ เหมือนญี่ปุ่นเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนวดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักของเรากันนะคะ นี่นะคะก็เป็นห้องพักของเรานะคะ โอ้โห ก็จะมีบ่อออนเซ็นบ่อน้อยตรงนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เมื่อกี้ฝนตกแรงมากเลยนะคะ น้ำก็อาจจะแบบขุ่นๆนิดนึงนะคะ นี่โซนหน้าห้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีที่ให้นั่งพัก วิวหน้าห้องก็แบบนี้ นี่เห็นดอยหลวงเชียงดาวด้วย มาดูห้องพักของเรากันค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็ใช้ที่นอนแบบฟูตงนะคะ ที่เป็นฟูกของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ เขาก็จะมีชุดชานะคะ แล้วก็มีของเล่นเป็นเกมแบบกระดานให้ด้วยนะคะ นี่อันนี้เป็นมุมมินิบาร์นะคะ มีเครื่องทำกาแฟด้วย มีทีวีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันค่ะ นี่ห้องน้ำก็จะแบ่งโซนอย่างนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนแบบว่าอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มีโซนห้องน้ำนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็น โซนฝักบัวนะคะ มีของใช้ครบครันเลย มีไดร์ให้ด้วย ลืมให้ดูว่าห้องน้ำที่นี่นะคะ เขาก็ใช้เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ นี่สามารถกดปุ่มได้เลยนะคะ จะชำระล้างอะไรยังไงนะคะ คือแบบว่าเหมือนญี่ปุ่นมากอะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในชุดยูกาตะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปทานอาหารเย็นกันค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องอาหารของเรานะคะ ในห้องอาหารเขาก็จะมี2โซนนะ อุ๊ย อาหารน่ารักมากเลยอะค่ะทุกคน นี่เขายังเตรียมไม่เสร็จนะ แต่ว่าเดี๋ยว คือแบบว่าเห็นอย่างนี้แบบกระจุ่มกระจิ๋มน่ารักมากเลยอะ นี่ห้องอาหารก็จะมี2โซนนะคะ ก็จะเป็นแบบโต๊ะนั่งด้านนู้นนะคะ แล้วก็เป็นแบบนั่งพื้นที่เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมชากาแฟเครื่องดื่มนะคะ และนี่ก็คืออาหารเย็นของเรานะคะ จะเป็นชุดอาหารเย็นแบบไคเซนกิแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะ นี่มีปลาซาบะ มีเครื่องเคียง มีเกี๊ยวซ่านะคะ มีไข่ตุ๋น และอันนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชุดนาเบะนะคะ ที่เป็นแบบว่าชาบูให้ด้วย อู้ น่ากินมาก หลังจากที่เราทานอาหารเย็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่เลยค่ะ พี่เขาก็จะมาเสิร์ฟเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเหล้าบ๊วยนะคะ ก็ใครที่ชอบทานก็ลองกันได้เลยค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ เช้านี้หูบรรยากาศแบบว่า ปกคลุมไปด้วยหมอกนะคะ ดอยหลวงเชียงดาวของเราอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้หายไปแล้วค่ะ โอไฮโอโกไซมัส เช้านี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Ryokan Yamahoshi นะคะหูบรรยากาศแบบว่าสดชื่นมากเลยค่ะทุกคน ตอนเช้านะคะก็ได้เห็นวิวของดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ที่ปกคลุมไปด้วยหมอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสายๆนะคะ หมอกน่าจะแบบว่า คลายๆลงไปนะคะ เราน่าจะได้เห็นบรรยากาศของดอยหลวงเชียงดาวยามเช้านะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปที่ห้องอาหารนะคะ ไปทานอาหารเช้ากันแบบเบนโตะนะคะนี่เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซตอาหารเช้าของเรานะคะ ก็จะมีเมนูเบนโตะนะคะนี่ แล้วก็ด้านนี้นะคะคือข้าวด้งนะคะ มาพร้อมกับซุปมิโซะนะคะ โหน่ากินมากเลยอะ ด้านหน้านี้นะคะก็คือวิวของดอยหลวงเชียงดาวนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบหมอกปกคลุมไปหมดเลยนะคะ มองไม่เห็นยอดเลยนะคะ เขาก็จะมีความตกแต่งแบบว่าน่ารักน่ารักญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะบ่อออนเซ็นของเรา แล้วก็นี่เลยเขาก็จะมีชุดชาวางไว้ให้ตรงนี้นะคะ นี่ นั่งชมวิวดอยหลวงเชียงดาวไปจิบชาไปอุ๊ยดี
เป็นการแช่ออนเซ็นที่ฟินมาก เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาที่พักสไตล์ญี่ปุ่นแบบฟินๆ แค่มาเชียงใหม่ก็ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้แล้วค่ะ